ใครที่ทำงานให้กับทักษิณเนี่ย
ค่ะ
ไม่ติดคุกก็ตายทั้งนั้นนะ ประชาชนก็ไปตายไปเจ็บ นักการเมืองก็ติดคุกเป็นจำนวนมาก นักเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ ก็ติดคุกหรือว่าต้องสูญสิ้นอิสรภาพทางการเมือง และก็จะนำพาไปสู่การล้มละลายบ้าง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่ทำงานรับใช้เขาเนี่ย และผมก็เชื่อว่า แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ และในส่วนราชทัณฑ์ก็คงจะเห็น สภาพตามที่ผมพูด
ค่ะ
ว่าการใช้แล้วทิ้ง ไม่ได้มีความรับผิดชอบตามหลังอย่างไรนั้น ก็คงจะประจักษ์ชัดตามลำดับ แต่ว่าถ้าตั้งหลักกันได้เนี่ย แน่นอนดูเสมือนหนึ่งว่าเขาคือผู้กำหนด ว่าใครจะดำรงตำแหน่งอะไร
ค่ะ
ให้อยู่ได้ถึงวันไหนอย่างไร แต่มันต้องแลกมาด้วยคุกตาราง มันไม่ได้เป็นเพราะเขาเสน่หา แต่เป็นเพราะว่าบางตำแหน่งนั้นไปติดคุกแทนให้รับผิดชอบแทนให้ ในอดีตนั้นก็เป็นเครื่องพิสูจน์ชัด ว่าเมื่อตัวไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ถือว่าจบกัน
ค่ะ
ความสัมพันธ์ ไม่เหลือเลย นะครับนี่ก็คือโลกแห่งความเป็นจริงโดยส่วนใหญ่
อืม
ช่วงสถานการณ์เข้มข้น อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่บ้างเล็กน้อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาที่ผันผ่านไป
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อติดคุกไปก็ไม่เกี่ยวกัน
อืม
อยู่กันในสภาพอย่างนี้กันมาโดยตลอดและผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องติดคุก
ค่ะ
ถัดจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมก็ทำงานให้เขาก็ติดคุกนี่ผมก็นี่ก็เล่าเพื่อจะเป็นตัวอย่าง
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนประวัติศาสตร์มันจะไม่เหมือนเดิมต่อไปนี้ใครที่ทำงานรับใช้คุณทักษิณจะไม่มีคำนิยามว่าไม่ตายก็ติดคุก
หนีสัจธรรมนี้ไม่พ้นหรอก เพราะว่าอย่างที่ผมพยายามพูดมาโดยตลอด อย่างน้อยที่สุดนั้นผมเชื่อว่าต่อมสำนึกส่วนดีเนี่ย จิตสำนึกส่วนดี มันยังมีเหลืออยู่สำหรับคนที่รักชาติบ้านเมือง
ค่ะ
และก็เห็นว่าบ้านเมืองมันแลกซึ่งความเสียหายมากมาย
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็จะเห็นได้การขยับนะครับชุดนิรนามที่ประกาศตน
อืม
และแต่ละฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
และผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ย ฟังผมไม่ดีๆนะ คนอื่นอาจจะออกนอกประเทศได้ เว้นแต่ตัวคุณทักษิณ
อืม
เพราะจะไม่มีการปล่อยให้ไปดูกีฬาโอลิมปิก17 ปี ไปบงการจากต่างประเทศเข้ามายังประเทศไทยได้อีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราก็อย่างน้อยก็ยังมีความเชื่อเหลืออยู่บ้างว่า กระบวนการที่ดำเนินการโดยเฉพาะกรณีชั้น
ค่ะ
14นะครับซึ่งเวลานี้ก็กระชั้นชิดเข้าไปเต็มทีแล้ว คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยนะครับอย่างไรก็ มีหน้าที่เป็นทัพหน้าและก็ส่วนอื่นๆนะครับเข้ามาผสมกันมากมาย ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันคงได้เห็น ผลสอบจากแพทยสภามา รายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องรู้ว่า เราจะไปหยุดความเสียหายของบ้านเมืองเนี่ยก็ต้องหยุดที่ผู้ครอบครองก่อน
อืม
ส่วนของลูกหลังจากนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะยากอะไร
ค่ะ
นะครับแม้ว่ายังไม่พร้อมจะข่มเหงใครสักพักก็พร้อม
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับบ้านเมืองเอาเทียบกรณีบ่อนคาสิโน ในนาม Entertainment Complex ซึ่งวางเป้าหมายทั้งหมด8แห่งเนี่ย จะมีรายได้รวมตลอด30ปีเนี่ย เพียงแค่ 280,000 ล้านเท่านั้นเอง ปีละเฉลี่ย 9,000 ล้าน
ค่ะ
9,000 เนี่ยนะครับ333 ล้านจุด33
อืม
ซึ่งเทียบไม่ได้กับรายได้ของท่องเที่ยวแต่ละปี แต่เราต้องแลกกับความเสียหายของบ้านเมือง
ค่ะ
แลกซึ่งความอบายมุขแลกกับคนไทยต้องเป็นทาสการพนัน แลกกับกระบวนการฟอกเงินต่างๆวันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่มีใครเข้าไปล้วงความเป็นจริงเนี่ยนะครับบางกระทรวงของรัฐบาลนี้นะครับผมถามกระทรวงดี
ค่ะ
คุณไม่รู้เรื่องราวเรื่องบ่อนการพนันเลยใช่ไหมโดยเฉพาะบ่อนออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าคุณไม่รู้เนี่ยแสดงว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยกระทรวงดีไม่รู้จะมีไว้ทำอะไร เพราะว่านี่นะครับ อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงหลากหลายเรื่องที่เป็นความเสียหายของบ้านเมือง ที่กระทรวงดีจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
มากกว่านิ่งสงบเยือกเย็น
อืม
นะครับความเป็นจริงรัฐมนตรีก็รู้จักกันดีนี่แหละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกระทรวงนี้เนี่ยนะครับสามารถจัดการเรื่องบ่อนพนันออนไลน์ได้ วันนี้ผมคุยกับบรรดาแวดวงนักการเมือง
ค่ะ
เดิมเป้าหมายเนี่ยนะครับคนอยากไปอยู่กระทรวงคมนาคม
อืม
นะครับกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
วันนี้ที่มาแรงแซงโค้งเนี่ยคือกระทรวงดีเนี่ยแหละ
คือ เพราะ
เพราะระบบเนี่ยนะครับเรื่องพนันออนไลน์เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมว่าใครก็ไม่สงสัยไม่เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
นิ่งสนิทซึ่งผมก็เข้าใจว่ารัฐมนตรีก็คงไม่รู้เรื่องละมั้ง
อ่า
นะครับก็ให้สันนิษฐานมองโลกในแง่ดีกันเสียก่อน
ค่ะ
เพราะว่านี่นะครับมันจะเป็นรายรับมโหฬารเราลองดูตัวเลขเนี่ยนะครับที่มีการศึกษา ปีเนี่ยนะครับหลายแสนล้านกัน
อืม
นะครับในส่วนของตำรวจในส่วนของ DE
ค่ะ
นะครับแน่นอนที่สุดในการควบคุมนะครับ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทั้งหลายเนี่ย สามารถที่จะจัดการได้โดยฉับพลัน
อ่า
แต่เรายังไม่เคยได้ยินว่า กระทรวง DE นะครับได้ปราบเรื่องบ่อนการพนันออนไลน์ อย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
ซึ่งท่านอาจจะทำก็ได้เป็นความลับแต่ว่าผมไม่ได้ยิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบรรดานักการเมืองอยากจะนั่งกระทรวงนี้ไม่ใช่ว่าจะไปเป็นเจ้าเทคโนโลยีอะไรหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เขาก็ไม่น่าจะเก่งเรื่องเทคโนโลยีอะไรก็ใช้มือถือก็พอเป็นพอๆกับผมนี่แหละ แต่ว่าตั้งข้อสังเกตว่า นะครับว่าได้มีการรายงานการปราบปรามเพราะว่าถ้ากระทรวงดีเอาจริงเนี่ย บ่อนพนันออนไลน์ในประเทศไทยเกิดขึ้นไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่มันยังมีอยู่นั้นเนี่ยก็แสดงว่าเจ้ากระทรวงก็คงจะยังไม่รู้แหละ นะครับ
<laughs> แล้วเวลาจับได้แต่ละทีนี่เงินหมุนในระบบเนี่ยโอ้โหหลักพันล้านหลักหมื่นล้านนะคะ
นะครับ ก็ ผมก็ไม่เชื่อว่าที่มีคนเล่ากันมาแวดวงนี้มันไม่มีความลับอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอาละนะครับเอาเป็นว่าเจ้ากระทรวงไม่รู้ก็แล้วกัน เพราะเนี่ยนะครับ การที่ยังมีบ่อนการพนันออนไลน์อยู่เนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ากระทรวงนั้นได้ปล่อยปละละเลย
อืม
เหมือนกับตำรวจนะครับปอท.ก็ไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่กระทรวงมันใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยนะครับ บรรดาคนที่เป็นนักการเมือง
ค่ะ
หลายคนใฝ่ฝันอาจจะอยู่คมนาคมก็ เห็นช่องทาง กระทรวงพลังงานเนี่ยงบประมาณแผ่นดินน้อย นะครับแต่ว่าเอาคุณพีรพันธ์เนี่ยเขาสายวัดก็ไม่ค่อยต้องเครียดอะไร
ค่ะ
แต่บรรดานักการเมืองทั่วไปนั้นก็อาจจะตั้งเป้าคิดจะเข้าไป แต่วันนี้เนี่ยนะครับ เริ่มที่จะมอง นะครับกระทรวงดี นิ่งสนิทเงียบคนไม่สงสัย ผมก็ไม่ได้สงสัย นะครับบังเอิญว่าเดินผ่านไปแบบคุณทักษิณแล้วได้ยินมาแต่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องกรณีเรื่องบ่อนเนี่ย30 ปีประเทศมีรายได้แค่ 280,000 ล้านเท่านั้น ปีหนึ่ง 9,000 กว่าล้านเทียบได้ไหมกับไอ้30 ปีเที่ยวการท่องเที่ยวปีหนึ่งก็ไม่ได้
อืม
นะครับและอย่างที่พี่นกเขาอธิบาย นะครับคนต่างชาติเข้ามาเล่นล้านคนไทย3 ล้านต่อปี
ค่ะ
ความชิบหายอยู่ที่คนไหน
อืม
เงินที่มันหายไปเนี่ยได้มาจากสัญชาติไหน
ค่ะ
ก็ตอบว่ามาจากสัญชาติไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ใครก็มองออกว่าความเสียหายมันอยู่ตรงไหนมันได้ไม่คุ้ม นะครับคือถ้าได้ ปีละแสนล้านก็ยังถือว่าน้อยไอ้นี่8 แห่ง
อืม
นะครับ8 แห่งเนี่ยแห่งลงทุน200,000 ล้าน
ค่ะ
แต่ว่ารายได้ของประเทศทั้ง8 แห่งรวมกันนะครับแรกข้าว 5,000 ปีละพันเนี่ย รวมแล้วปีหนึ่งเก็บได้เนี่ย 9,300 กว่าล้าน มันไม่คุ้มค่ากับความชิบหายของบ้านเมือง
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับที่ต้องตอกย้ำคือการเรื่องที่คอนโด นะครับและผมเชื่อว่าที่ลักษณะอื่นใด
ค่ะ
ถัดจากนั้นไป บอกว่าเนี่ยนะครับจาก30ปีไป99ปี และมีหน้าอธิบายว่าเมื่อครบสัญญาแล้วเนี่ยจะเอาที่ไปให้ธนารักษ์เพื่อสร้างบ้านให้กับคนจนต่อไป ผมเนี่ยไม่เชื่อจริงๆไอ้วิสัยทัศน์อันนี้ เพราะเนี่ยนะครับทั้งคนฟังและคนพูด ไม่มีใครอยู่พิสูจน์ได้สักคนเดียว
อืม99ปี
คนที่มีอายุปัจจุบันนึงตั้งแต่แรกเกิดมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้หลุดก็ไปได้กี่คนที่ไปดูวันนั้นว่าเขาทำตามคำมั่นสัญญาหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวมาถามผมว่าเชื่อไหม ผมบอกขณะที่วัดมันยังไม่เว้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีแบบนี้มันหาอนาคตไม่ได้
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับจะแปลง นะครับจะแปลงเป็นเงินสดสำหรับกลุ่มเปราะบางชุดแรก
ค่ะ
ก็ตามเถอะ แต่อย่างไรก็ให้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอย่างไรก็เป็นดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเพราะสินค้ามูลค่ามัน1 ใน 5เนี่ย
ค่ะ
และเนี่ยครับมันสัมพันธ์กับเรื่องที่
อ่า
นะครับกับคอนโดที่มีการซื้อขายระบบดิจิตอล ลองไปดูสิครับข่าวสารก็บอกแล้วว่าใครจดทะเบียนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินดิจิตอลบ้าง
เงินดิจิตอลค่ะ
ก็เห็นตัวเห็นตนและก็มีความสัมพันธ์ชัดเจน
อืม
นะครับ กับรัฐบาล ชุดไหนก็ไม่รู้ ชุดนี้คนดีทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เห็นตัวตนกันทั้งนั้นว่าท้ายที่สุดมันผลประโยชน์อยู่กับใคร
อืม
คือไม่ได้ล้มเลิกนะครับแต่ว่ามันทำไม่ทัน นะครับแล้วก็ผ่อนคลายเสียก่อน นะครับเพราะว่าของใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับนี่ก็หลายได้ไปหลายแสนนะมันมีผลต่างถ้านั่งว่ากันจริงๆเนี่ย แต่ว่าเป้าจริงๆคือการเอาที่ นะครับแล้วมันจะลุกลามต่อไป นะครับมันไม่ใช่เฉพาะ คอนโดที่ดินแล้ว
อ่า
นะครับต่อไปบ้านที่ถูกธนาคารต่างชาติยึด
ค่ะ
นะครับไอ้นี่จะต้องถูกแปลงยังไง
อืม
เห็นไหม คือผมไม่เคยเจอเนี่ยนะครับว่า ในแต่ละประเทศ เราจะได้บุคคลที่ทำลายชาติได้ขนาดเนี้ย แต่ละประเทศนั้นก็ต้องมีความรักชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เราเป็นประเทศที่ฝรั่งมังค่ามารังแกนะ สมัยรัชกาลที่5เนี่ยนะครับสู้กับคำว่าเอกราชเนี่ยเสียมากเนี่ยนะครับเหลือน้อยนะ
ค่ะ
แต่เราแลกกับความเป็นเอกราชถูกเอารัดเอาเปรียบทุกอย่าง
อืม
ปักปันเขตแดนกับฝรั่งเศสด้วย เกาะกลางแม่น้ำโขงเป็นของลาวหมด
อืม
ภูชี้ฟ้าไปเนี่ยนะครับขนาดหน้าผาแล้วเนี่ยนะครับลาวต้องปีนขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าประมาณเม็ดครึ่งเกือบ2 เม็ด
เป็นของ
เป็นของลาว
ค่ะ
นะครับจะเข้าไปถ่ายรูปก็ต้องข้ามแดน <laughs> ดีว่าพวกนั้นไม่มาดูพาสปอร์ต คือประเทศมันทุเรศทุรัง เราถูกมหาอำนาจเอาเปรียบกันทั้งนั้น นะครับฝั่งอังกฤษก็เอาเปรียบ ฝั่งฝรั่งเศสก็เอาเปรียบ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังจะยกที่กลางใจเมืองหลวงให้
ค่ะ
แล้วก็สู้เอาชีวิตไปเข้าแลกรักษาชาติบ้านเมืองทำไม
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ยุคนี้นะครับบึกประวัติศาสตร์ดึกดำบรรพ์มาเนี่ยนะครับจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์มาให้พวกนี้ขายอ่ะ
อืม
และนี่นะครับไปเปรียบเทียบฮ่องกงอย่างที่น้องเขาอธิบายนะ ไอ้นั่นเขามีปัญหาเรื่องแพ้สงคราม
ค่ะ
นะครับถูกอังกฤษกด แล้วท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีทางเลือก แต่เห็นถึงความวุ่นวายว่าพอครบ99ปีฮ่องกงแทบลุกเป็นไฟ
อ่า
วันนี้เนี่ยนะครับคนอายุ75 76และการันตีเรื่อง99ปีข้างหน้า
เดี๋ยวคืนให้
เดี๋ยวคืนให้ เชือกออกลูกเป็นลิงแล้ว
<laughs> ซึ่งในระหว่างนี้ไม่รู้จะมีการแก้กฎหมายอะไรที่จะขยายทางหรือว่าเอื้ออะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะคะไม่แค่ช่วงอายุว่าใครจะไปดูว่าทำได้จริงหรือเปล่า
แม้กระทั่งเรื่องแลนด์บริดจ์แต่ว่าภาคใต้เนี่ยผมว่า คนไม่ยอมหรอก
ค่ะ
นะครับไอ้300,000 ไร่เนี่ย ท้ายที่สุดไอ้ความขัดแย้ง นะครับกับโครงการที่มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย มันจะทำให้คนไทยต่างๆเนี่ย ที่มีความรักชาติบ้านเมืองเนี่ยเขาจะลุกขึ้นมาจับมือกัน คือวันนี้เนี่ยนะครับผมพยายามจะบอกว่า ปลายทางของบรรดาเนี่ยนะครับของคนที่ร่วมชุมนุมกันในแต่ละฝากฝ่าย ในส่วนของประชาชนเนี่ย ถูกหลอก นะครับเสียผู้เสียคนกันไปตามๆกัน เจ็บปวดรวดร้าวกันทั้งนั้น
ค่ะ
ยกเว้นพวกทาสที่ยังไม่รู้สึกตัว ประเภทนกบางจำพวกเขาปล่อยออกจากกรงแล้วพยายามหาทางที่จะเข้ากลับมาที่กรงเหมือนเดิม
ค่ะ
สันดานในพวกนี้ก็เหมือนกัน
อืม
แต่ว่านี่นะครับจะไม่กล้าพูดซึ่งหน้ากันนะ แต่ว่าก็จะจัดชุด I.O. บ้างนะครับหรือไปออกทางเดียวกันบ้าง ผมก็มองปรากฏการณ์แบบนี้ว่า เรานี่เดินเข้ามาสู่จุดนี้ได้ไงของประเทศ เราปล่อยให้คนเนี่ยนะครับที่หนีคดี17 ปีเนี่ย
ค่ะ
มาเปิดวิสัยทัศน์เรื่องบ่อนเรื่องที่ดิน99 ปีได้ไง นี่ไม่นับเรื่องเขตพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อนนะ
ค่ะ
นั่นความเสียหายใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากนี้นะครับ ในอดีตยกให้ฝรั่งมังค่าไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเนี่ยก็ยังสามารถเจรจาต่อรองผลประโยชน์ที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับชาติบ้านเมือง หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องการจะเวนคืนรถไฟฟ้าเนี่ย เอาเม็ดเงินไปให้ไอ้เจ้าของ แน่นอนที่สุดโครงการแบบนี้จะไม่มีเงินทอนเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับล้วนแต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมกันทั้งนั้นเนี่ย แต่ว่าให้เขาบริหารต่อ
ค่ะ
แต่ว่าเม็ดเงินมันออกเห็นไหมเพราะว่าถ้าไปชดเชยอย่างเดียวตามนโยบายหาเสียงเนี่ย ว่า20 บาททุกสายทำทันทีเนี่ยเมื่อทำได้2 สายก็ขาดทุนจนถึงทุกวันเนี่ย ก็คิดเกมใหม่เกมใหม่ก็คือเอาเม็ดเงินออกมา เพราะว่าถ้าอยู่แบบนี้มันสร้างเม็ดเงินไม่ได้ แต่ว่านี่นะครับทางด่วนบางสาย กำลังจะหมดอายุสัมปทานจะวางแผนต่อให้กับเขานะ
อืม
เห็นไหมคือแต่ละเรื่องเนี่ย มันเป็นปัญหา นะครับที่ทำลายชาติทั้งสิ้น
ค่ะ
บางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติเข้าข่ายการขายชาติทั้งสิ้น ผมนี่ก็มีความหวังลึกๆกันอยู่นะ เพราะรู้ว่าหนทางข้างหน้านี่มันยากลำบาก
ค่ะ
เราคนก็จ้องมัดอยู่เรื่อย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน ซึ่งได้สดับตับฟังเนี่ยนะครับใครชวนไปตรงไหนผมก็พยายามจะไปพูดสื่อสารให้ฟังกันว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดเราต้องรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ให้ได้ เขาอาจจะหยุดผมได้นะ
อ่ะ
หยุดพี่นกเขาได้ของผมเนี่ยจะหยุดง่ายกว่า
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเขาจะหยุดคนไทย ไม่ได้ เพราะถ้าคนไทยยังมีความรักชาติบ้านเมืองนั้น ผมว่าเนี่ยนะครับไม่ว่าโครงการ99ปี โครงการบ่อนเนี่ยเอาง่ายๆว่า นะครับ8แห่งเนี่ยปีนึงได้ 9,000 กว่าล้าน ไม่ค่าโง่ต่างๆค่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆนั้น มากกว่านี้เป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่า
อืม
แต่ว่าความเสียหายของประเทศมันเกิด ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็มีความวาดหวังกันว่า กระบวนการถัดจากนี้ไปเนี่ยซึ่งผมเห็นตนเห็นตัวอยู่นะ ว่าเขาจะขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ วาดหวังว่าองค์กรที่ทำหน้าที่ จะได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ถ้าองค์กรเหล่านั้นทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั้น แน่นอนที่สุดนั้นจะไม่ถึงมือประชาชน
ค่ะ